สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ ตำแตง ตำเองพี่น้อง แล้วก็ขนมจีนซื้อมาแต่นำเจ๊วอมื้อวานนี่ล่ะ ยังอยู่ แล้วก็อันนี้ผักกาดดองครับ ผักกาดดอง ผักกาดดอง อันนี้สูตรของอาจารย์คมครับพี่น้อง ผักกาดดอง สูตรของยายเนื้อว่ากินมันหวาน แต่ว่าพวกยายนางเพิ่นมักหลาย <laughs> เพิ่นว่าเอาไปแกงใส่ดูกหมูแซ่บหั้นนะ แล้วก็ดองเค็มก็มีพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็ยังเป็นผักกาม ผักกุ่มคือเก่าครับ อันนี้เป็นส้มผักเสี้ยนล้วนๆ พี่น้อง ส้มผักเสี้ยนล้วนๆ แต่ว่าเดี๋ยวกินส้มผักกาม กินกับหยังวะติมื้อนี้ มากินกับป่นปลาพี่น้องครับ ป่นปลาดุกนะครับ ป่นปลาดุก คุณเนื้อเพิ่นป่นไว้ท่าตั้งแต่มื้อเช้านี่ล่ะ แต่ว่าอาจารย์ผมบอกไปใส่เบ็ดพี่น้องครับ ไปดึกเบ็ดขวด สี่ห้าขวดนี่ล่ะ ถิ่มไปหั้นบ่ทันได้ออกไปยามอยู่ พอดีเพิ่นบ่อยู่ครับ เพิ่นไปฌาปนกิจศพนะครับ พุ้นละวัดป่าพุ้นละครับ บ้านยางนะครับ ยายแม่ของคุณนาตาลีนะครับ เพิ่นเสียได้ 2-3 มื้อละ มาพี่น้อง <coughs> กินข้าวนำกันบัดทีนี้ กินข้าว กินข้าว กินข้าวกับป่นปลาดุก ตำแตง ถ่ายแต่คลิปกินนี่ละ ป่นปลาครับ ทางนี้ป่นปลาข้นตั๊ว บ่ป่นคือทางบ้านอาจารย์คมครับ มาอยู่นำเพิ่น 20 กว่าปีแล้ว เกือบ 30 แล้ว บัดทีนี้เขาเจ้ามักสิป่นข้นครับ แล้วกินป่นเขาเจ้าก็สิคุ้ยเอา หรือทางปทุมรัฐสิมักจ้ำน้ำมัน อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดป่นคุ้ยนะ ว่าเพื่อกินส้มผักเสี้ยนมากินพี่น้องครับ กินเปิดแล้วยัง ตำแตง ว่าสิบ่ปลูกหลายพี่น้อง แต่ว่าก็ปลูกหลายคือเก่า <laughs> ผักกาดเขียวปี ช่วงมหันผู้ใดก็มีกินครับ ช่วงหน้าหนาว แต่น้อยสิหากินยากอยู่ กินบ่หมดเดี๋ยว ยายเนื้อมันกลับมาแต่งานศพเผาศพเพิ่นก็สิมากินครับ แต่ว่า เพิ่นสิเปิดเบิ่งคลิปก่อน เพิ่นจั่งสิอยาก ผักกุมป้าอยู่ปลูกไว้ครับ อยู่นา บ่มีปลาแดกสิพี่น้องเอ้ย ป่นปลาดุก <laughs> ว่ามันลาบ ป่นบ่มีน้ำ ปลาดุกนี่ก่อน เลือกเอาตั้งแต่หัวที่มันห่อครับพี่น้องครับ ที่มันห่อ มันเลยอ่อนดี ไม่แซ่บ คุยคือเพิ่นกัน มัดดีเลย โอ้ย แก้ยากเว้ย ตาบ่เห็นหุงเลย ต้องซิมเบิ่งดอก ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง แซ่บอยู่ กินกับป่นปลาเนี่ย พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมากินของหมักของดอง มายามอาจารย์คมเด้อ เฮ้อ จักส้มผักหยังนะ แซ่บอยู่ครับปลาดุก ส้มผักแป้น ส้มผักเสี้ยน อยู่ตู้เย็น แล้วก็ส้มกะหล่ำ ผักแป้นบ่มักปานใดพี่น้องครับ กินแล้วมันคายแข้ว <laughs> เรียบร้อยบัดนี้เนี่ย พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้องครับ ถ้าจะเว้า กินไปซ้ำนี่ละ เข้าง่ายแต่ว่าสิบ่าย 2 แล้วพี่น้อง <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะค่ำหมดนะ